อยู่บางแค เธอช่วยแม่ขายไม้มะริด
ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ คือไม้มะริดค่ะ ไม้ป่าราคาแพง และมีหลายคนบอกว่าแทบจะแพงกว่าไม้พยุงไปแล้วนะคะ นี่คือลายไม้มะริดนะคะ ทุกคนสวยมากๆ มากๆมากๆนะคะ นี่เป็นแค่ชิ้นงานแผ่นไม้มะริดส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ทุกคนลายไม้สวยมากๆ เป็นไม้โตช้าค่ะ ไม้เลยไปในทางค่อนข้างแข็งมากๆ ลายไม้สวยมากๆ เป็นเอกลักษณ์มากๆ ไม่พลาดที่จะนำไปเป็นเครื่องดนตรี ด้ามจับอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ทุกคนไม้มะริดทำถึงมากๆทำเฟอร์นิเจอร์ได้หมดเลยค่ะ และไม้ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ และไม้มะริดที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ อายุประมาณ 20 ปีค่ะ และความพิเศษที่ทำให้ไม้มะริดมีโอกาสแพงมากกว่าไม้ป่าแพงๆชนิดอื่นก็คือ มะริดสามารถสร้างรายได้ได้ตลอดทางเลยค่ะทุกคน ตั้งแต่ผลที่ออกลูกตั้งแต่ 3 ปีถึง 5 ปีแรก ยังเป็นไม้ล้อมที่สวยมากๆด้วยค่ะ ใครสนใจมะริดไม่ว่าจะเป็นต้นกล้าเมล็ด หรือว่าจะเป็นไม้ล้อมมะริดสามารถทักข้อความมาได้เลยนะคะ